โอเค สำหรับน้องๆที่มีคำถามถามเข้ามาได้นะครับ ข้อความที่อยากจะรู้อะไรหรือว่าอยากจะให้แนะนำอะไร ถ้าผมแนะนำได้ผมจะแนะนำให้ ถามเข้ามาได้ จะได้ ได้ความรู้เพิ่มขึ้น เพราะว่าผมคิดว่าผมสอนไปเยอะแล้ว สอนอะไรหลายอย่างแล้ว สุดท้าย เบสิกกับมุมหน้าต้องใช้ ไม่เข้าใจเรื่องไหนสกรูถอยหลังไม่ได้ลองดูฝึกดู อันไหนไม่ได้ลองไปเปิดดูคลิปเก่าๆ เพราะว่า ผมน่าจะสอนเยอะ ส่วนเรื่อง การแทงเนี่ยคือ ตั้งน้ำหนัก ตั้งระยะ จุด control แค่นั้นเอง ลองไปฝึกดู โอเคนะครับ ขอบคุณบริษัท Ecotech ที่สนับสนุน ขอบคุณมากครับ มีน้องๆถามมาว่าจะซ้อมยังไงให้ดีขึ้น เล่นมาหลายปี เอาเป็นหลักง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่ จุดดำเนี่ยสักห้าจุด ลูกตรงสามสี่สองฝั่ง ครึ่งใบสองฝั่ง ชมพู น้ำเงิน และไม่ใช่ตบอย่างเดียวนะครับ ตบจุดดำ control ขาวไปกินเหลือง ตบจุดดำ control ขาวไปกินเหลือง ตบจุดดำ control ขาวไปกินเหลือง ไปกินเหลือง ตบชมพู เพื่อไปกินเหลือง ตบน้ำเงินเพื่อไปกินเหลือง หมายถึงเวลาแดงลูกสีสุดท้าย มันจะทำให้เราได้ซ้อมได้ออกคิว แล้วก็ได้รู้ว่าจุดไหนไปจุดไหน ตรงนี้สำคัญมาก ผมว่าลูกนี้ก็น่าซ้อม แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกให้ฟังเลย โต๊ะทั่วไปเนี่ย เขาจะแทงเข้าจุดนี้ ห่างจากหลุมประมาณฟุตหนึ่งหรือคืบกว่าเนี่ย ประมาณเนี้ย ระยะเนี้ย ทั้งสองฝั่งสี่ฝั่ง เพื่อ control ขาวไปกินลูกเป้า ตัวนี้ต้องจำไว้เลยเป็นหลักเลย ระยะเนี่ยจากเนี้ยฟุตหนึ่งคืบหนึ่งจนถึงฟุตครึ่ง ระยะนี้ เวลาเราเอาขาว control แล้วโดนชิ่งเนี่ยที่เข้าชิ่งเราต้องโคน โดนระยะตรงนี้ ระยะนี้คือระยะที่ เหมาะที่กับการวางขาเวลาเข้าชิ่ง สี่ฝั่งเลยน้องๆจะต้องซ้อมด้วยแล้วก็ดูด้วยว่าขาว control ตรงนี้โดนยังไง แต่ถ้าเป็นดำครึ่งใบเลยธรรมชาติก็คือตบดำครึ่งใบ ขาวจะเข้าจุดขาโต๊ะครึ่งใบเด้งไปกินเหลือง ต้องตั้งน้ำหนักด้วยลูกนี้ต้องทำให้ได้ จะเข้ามุมนี้พอดีแล้วก็เด้งไปกินเหลือง ลูกนี้สำคัญมากต้องซ้อมให้ได้ ซ้อมให้ถึง เพราะว่าสถานการณ์จริงที่เวลาเราตบชมพูหรือตบน้ำเงินหรือตบดำเนี่ยเพื่อไปกินเหลืองหมดโต๊ะเนี่ย มันจะได้มั่นคงมั่นมั่นใจว่าเราแทงได้เพราะลูกนี้เราได้ซ้อมมาแล้ว ลูกนี้ผมก็จะซ้อมบ่อยมาก โอเคนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่ น่าฝึกซ้อมสำหรับน้องๆที่ถามมา ขอบคุณครับ ไม่ได้เล่นนาน <laughs> วันนี้จะแทงไม่ดีมาก อยากให้น้องๆซ้อมจุดดำจุดชมพูจุดน้ำเงิน ดูว่าเราสามารถตบดำได้สักกี่ครั้งห้าครั้งแปดครั้ง แล้วก็ control ขาวกินดำกินชมพูกินน้ำเงิน ทีละลูกหนึ่ง ดำเนี่ยทุกหลุมได้เลยสองฝั่งดูว่าเราแทงได้สักกี่ครั้ง ชมพูเหมือนกัน สี่หลุมเลยหกหลุมก็ได้ น้ำเงินเหมือนกัน ดูว่าเราสามารถแทงน้ำเงิน ขึ้นลงแล้วตบน้ำเงินที่จุดได้กี่ครั้ง ฝึกตบลูกสีทุกจุดทุกสี ดูว่าเราสามารถ control ขาวได้ดีไหม ทุกอย่างต้องใช้มุมหน้า ตั้งน้ำหนัก จุด control ต้องใช้ร่วมกันหมด ไม่งั้นเราจะไม่สามารถทำได้ อาจจะทำได้สักสี่ห้าครั้งแต่ถ้าเก่งๆอาจจะเจ็ดแปดครั้ง ก็ต้องลองฝึกดูทุกสีเลย ลองดูเหลืองก็ได้ตบเหลืองก่อนทุกหลุมเลยดูว่าตบได้กี่ครั้งเขียวได้กี่ครั้งน้ำตาลได้กี่ครั้งน้ำเงินได้กี่ครั้งชมพูได้กี่ครั้งดำได้กี่ครั้ง เพื่อให้เรารู้ว่าเราสามารถคุมขาวได้ดีไหม ผมเคยแนะนำไปแล้วสะพานมือ stroke น้ำหนักส่งคิวจุด basic นี้ต้องใช้ร่วมกันหมด ให้น้องๆไปฝึกดูแต่สุดท้ายผมบอกได้เลย ต้องใช้มุมหน้าเป็นหลัก ถ้าใครที่ไม่ใช้มุมหน้า แล้วไม่เคยฝึกแบบนี้ลองฝึกดู น่าจะมีประโยชน์ โอเคนะครับ ดูว่าตบจุดที่สีดำเนี่ยได้กี่ครั้ง ถ้าได้เกินสักหกครั้งก็โอเคทุกจุดทุกสีทุกเหลืองชมพูฝึกตบชมพูเลยสี่มุม control ขาวกินชมพูต่อกินชมพูต่อจนได้สักหกเจ็ดครั้งขึ้นทุกสีทุกจุด แต่ถ้าเก่งๆเลยก็ได้สักแปดหรือสิบก็โอเค โอเคนะครับลองฝึกดูลูกนี้สำคัญมาก ในสถานการณ์จริง โอเคครับ ซ้อมจุดดำ ดูว่าน้องๆแทงกันได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม ไกลไปแล้วเริ่มยากตั้งน้ำหนัก สี่ ห้า ไปฝั่งโน้นได้ ไม่ได้ <laughs> ติด ติดเลย มีน้องๆถามมาเวลาที่เห็น ลูกแดงบางๆหลังดำหรือหลังสีทั่วไปเนี่ย วิธีเล็งยังไงให้แทงโดน ซึ่งถามผมผมบอกว่าลูกนี้มันยากถ้ายิ่งอยู่ไกลก็ยิ่งยากเพราะกลัวจะ ขาวก็จะวิ่งไปผ่านสักหลาดมันมีไหลซ้ายไหลขวามันมีย้อนสักหลาดแล้วก็ตามสักหลาด แต่ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ที่ผมเคยเล่นประจำ ผมจะเล็งขาว ให้แทงมิดดำ ให้แทงมิดดำ ถ้าเล็งขาวด้วยการใช้ปลายคิว เล็งผ่านดำให้โดนให้ไม่ให้ให้มิดดำก็จะโดนแดงในความในความคิดของผมนะแล้วเวลาที่ผมใช้ผมจะแทง เพื่อมิดดำจะโดนแดงนิดนึง แต่ถ้าเป็นเลงแดงเลยมันจะหลอกตาไม่รู้นะแต่ในความเห็นของผมเวลาผมแทงลูกเห็น บางหรือเห็นไกลหรืออะไรเงี้ยผมจะใช้เลงดำเลงลูกสีที่ฝัง เลงมิดและแทง แล้วไม่ดึงคิวยาว จุดนิ่งสนิท ใช้มุมหน้าด้วย โอเคนะครับ จะได้รู้ว่าวิธีแทงอย่างเงี้ยต้องแทงยังไงสำหรับผมผมแทง มิดดำ เล็งขาวให้มิดดำ เฉียดดำ เป็นโอกาสที่จะโดนง่ายที่สุด โอเค ขอบคุณครับ มีเรื่องนึงที่ผมอยากพูดให้น้องๆฟังเรื่องมุมหน้าบางคนไม่เข้าใจยังดื้ออยู่ เวลาสอนบางทีก็ยังมีคนดื้อไม่ค่อยฟัง มุมหน้าเนี่ยพอเราไม่ใช้เนี่ยเหมือนเรา เอาเป็นว่า ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยให้เราเบสิกดีขนาดไหนเราก็อาจจะลงมั่งไม่ลงมั่ง จริงๆแล้วผมบอกให้เลยมุมหน้าเนี่ยอันดับหนึ่งสำคัญมากคืออันดับหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มั่นใจว่ามุมหน้ามุมไหน เวลาคุณแทงสนุกแล้วเจอลูกบางๆเหลี่ยมซ้ายหรือเหลี่ยมขวาเนี่ย เวลาคุณก้มลงไปเนี่ย ลูกมันบางมากคุณจะคุณจะก้มลงไปคุณใช้ตาไหนมอง นั่นคือตาที่คุณถนัด ลูกนี้เห็นอ่ะโอเคลูกนี้เห็นอย่างผมใช้ตาขวามอง อย่างเงี้ยคุณจะรู้เลยว่า มันสำคัญเวลาลูกเห็นบางแล้วคุณใช้ตาไหนที่มอง ตาซ้ายหรือตาขวานี่คือตาที่คุณถนัด อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันว่ามุมหน้าของเราใช้ข้างไหน แล้วหลังจากที่ ผมหยุดไปหลายปีเนี่ย เกือบสองปีเนี่ยมาเล่นอาทิตย์ละครั้งเนี่ย ผมบอกเลยว่าหยุดหน้าหยุดหลัง ต้องหยุด แรกๆไปแทงแทงไม่ลงเลย สองอาทิตย์แรกเอ๊ะทำไมถึงไม่ลงไม่ได้หยุดต้องหยุดหน้าและหยุดหลัง นิ่งสนิทไม่ได้หยุดหลังปั๊บแล้วไปหยุดหลังนิ่งสนิทส่งคิวทะลุ follow through จำเป็นมาก หยุดหน้าที่จุด control มองจาก top view ตาตาที่ถนัดลง โดยไม่ละสายตา หยุดหน้าที่จุด control แล้วก็ ดึงคิวตามจังหวะของเรา อันนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญมาก สำคัญมาก ถ้าไม่ทำแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีทางดีขึ้น ถ้าไปสังเกตระดับโลกจริงๆแล้วเขาจะหยุดกัน นอกจากเขาจะซ้อมเยอะแล้วเขาก็หยุดน้อยลงแต่จริงๆแล้วเขาจะหยุดกันหยุดหลังนิ่งสนิท เหมือนดิ้งจึงฮุยไปดูได้เลย หยุดหลังนิ่งสนิทตึ๊บหยุดปั๊บนึงแล้วค่อยออกคิว สะพานมือสั้นยาวผมว่ามันก็มีผล แล้วแต่คนจะเชื่อไม่เชื่อแต่ว่าลองดู ยิ่งยาว ยิ่งแกว่งผมว่านะลองดูแต่ผมบอกเลยว่า ต้องใช้มุมหน้าที่ถนัด โอเคนะครับ มีเรื่องที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือมุมหน้าเนี่ยสำคัญกว่าเบสิก รับรองเลยถ้าคุณใช้มุมหน้าที่ถนัด คุณจะมีความแม่นยำขึ้น แล้วก็ตามไปด้วยเบสิกที่ถูกต้อง ตั้ง stroke ดึงน้ำคึงคิวตั้งน้ำหนัก จุด control ต้องใช้ร่วมกันหมด ไม่งั้นมันก็จะไม่พัฒนาขึ้น โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
ผมเล็งดำมิด โอเคนะครับ หลังจากหายป่วยพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีบริษัท Ecotech พวกผลิตโซลาร์เซลล์ ให้การสนับสนุนให้ผมทำคลิป ให้น้องๆต่อผมก็เลยโอเค จะทำคลิปให้น้องๆคนไหนที่มีอะไรที่ไม่เข้าใจ อยากได้ความรู้แล้วผมจะนั่นได้ผมก็จะแนะนำให้ ขอบคุณบริษัท Ecotech มากครับ ที่ ทำพวกโซลาร์เซลล์บนหลังคาพวกพลังงานไฟฟ้า ขอบคุณมาก โอเคครับ บ้านอาจารย์ลิง โอเค มีน้องๆอยากได้แบบ ฝึกซ้อม จริงๆใน YouTube มันมีเยอะมากเลย แต่ละคนก็มีความรู้ก็ มีแบบฝึกซ้อมหลากหลาย ทั้งทางสมาคมอะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนตัวผมอ่ะ ถามว่าผมฝึกซ้อมยังไง ของผมเนี่ย ผมจะแทงที่จุดสีทุกจุด จุดเหลือง เขียว ชอล์ก น้ำเงิน ชมพูดำ ทุกจุด ตั้งจากเหลืองก่อนเหลืองที่จุด ตั้งระยะหนึ่งฟุต ตบเหลืองหยุดที่จุดสีเหลืองลงหลุม ตบเหลืองสตันเดินหน้าคืบหนึ่ง เหลืองลงขาวเดินหน้าคืบหนึ่ง พอได้ปุ๊บหยุดที่จุดเหลืองปุ๊บลงถอยมาคืบหนึ่ง พอลงปุ๊บถอยมาสองคืบ พอตบตั้งเกือบตรงตั้งตรงเลย ตบเหลืองลงถอยมาคืบหนึ่งบังคับน้ำหนักจุด control เวลาเล่นจริงเราจะได้ใช้เป็น ก็คือ ที่จุดทุกจุดเลย เริ่มจากเหลืองเขียวชอล์กน้ำเงินชมพูดำตั้งตรง หยุดที่จุด เดินหน้าคืบหนึ่งสองคืบ ถอยหลังคืบหนึ่งสองคืบสามคืบ จนถึงฟุตสองฟุตสามฟุตสี่ฟุต แต่ถ้าเก่งแล้วก็ จะตั้งตรงแนวน้ำเงิน แนวน้ำเงินก็คืออย่างนี้ แนวน้ำเงิน ขาวอยู่ตรงกลาง ตบเหลืองถอยกลับมาฟุตหนึ่ง ตบดอได้แต่ปุ๊บถอยมาสองฟุต ถอยมาจนถึงแนวน้ำเงิน โอเค ระยะครึ่งโต๊ะคุณสามารถบังคับได้ละ ตั้งขาวฟุตหนึ่งสองฟุตสามฟุต สุดท้ายตั้งที่น้ำเงิน จุดแนวน้ำเงินด้านนี้ ถอยตบเหลืองลงหยุด ถอยมาฟุตหนึ่งสองฟุตสามฟุตสี่ฟุตจนกลับมาที่จุด ซ้อมทุกสีทุกแบบทุกจุด เดินหน้า follow คืบหนึ่งสองคืบ ทำไม่ได้ มันจะมีประโยชน์กับคุณเวลาเล่นจริง เพราะในสถานการณ์จริงเนี่ยคุณจะบังคับเดินหน้าคืบหนึ่งสองคืบแบบคุณจะรู้แล้วเพราะคุณเคยฝึกซ้อมตรงนี้ ในความคิดของผมว่าตรงนี้ผมว่าพอเราจะใช้สถานการณ์จริงมันจะได้ใช้แน่นอน ระยะฟุตหนึ่ง สองฟุต สามฟุต ถอยหลัง เดินหน้า หยุด เราซ้อมบ่อยๆทุกสีทุกจุด เวลาถึงเวลาเราสถานการณ์จริง เราจะทำได้ ทั้งลูกตรงและเกือบตรง หรือสามส่วนสี่ มันจะได้รู้ว่าเออเราส่งคิวนะน้ำหนักก็ของใครของมันผมเคยแนะนำไปแล้วว่า จุดก็เหมือนกัน คุณบอกจุด C B B B ก็ถอย จุดของใครของมันพับแขนไม่เท่ากัน ซ้อมให้ได้ บังคับให้ได้ หยุดเดินหน้าถอยหลังตามน้ำหนักที่เราต้องการ สถานการณ์จริงจะใช้ได้ดี โอเคนะครับ วิธีการซ้อมของผมเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเก่งแล้วก็น้ำเงินหลุมยาว ตั้งฟุตหนึ่ง ตบน้ำเงินหลุมยาว หยุดที่จุด พอได้ปุ๊บก็สองฟุต ลงแล้วก็หยุดที่จุด สามฟุตลงแล้วก็หยุดที่จุด สี่ฟุตลงแล้วหยุดที่จุด ห้าฟุตลงแล้วหยุดที่จุด แล้วก็ลองถอยหลังฟุตหนึ่ง สองฟุต สามฟุต สี่ฟุต จนถึงน้ำเงินลงแล้วถอยลงกลับมาลงหลุม อันนั้นก็จะยากนิดนึง ต้องฝึกซ้อม โอเคนะครับ มันจะได้ใช้จุด control และน้ำหนักในการพับแขน มีประโยชน์แน่นอนเวลาเล่นจริง โอเคครับ ขอบคุณมาก